อรุณสวัสดิ์จากบ้าน CuestHouse ค่ะ แวะมาชอบเล่นตรงนี้ ดูเว็บทายาเช้าเย็นเหมือนเดิมนะคะ หมอแนะนำว่าถ้าหายช้าหรือถ้าเอาไม่อยู่อาจจะต้อง ต้องทานยาไหมนะคะ ปลาทู เบสซ่าชอบเล่นกับบอทนะคะ ปลาทูด้วย แม่ติ๋มทานข้าวแล้วก็วิ่งมาอยู่ตรงนี้ ยิ้มหวานให้หนึ่งที เบลล่ากินข้าวตรงนี้ น้ำตรงนี้ แวะเข้าไปให้ลูกบ้างเวลาชีต้องการ นี่ไงมาละอ่ะอ่ะลูกใช่ไหมมา ตามลงมานะ มีเด็กเลี้ยงแมวหนึ่งคนนะคะ อรุณสวัสดิ์จากบ้าน CuestHouse ค่ะ